จะเข้าสู่ปีใหม่แล้วนะคะ หลายๆคนก็คงไปทำบุญเพื่อเสริมสิริมงคล แล้วบางคนก็อาจจะมีความเชื่อเรื่องปีชง เอ๊ะ ปีนี้ราศีไหนชงอะไรก็ไปแก้ชงกันอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ แต่เรามาดูกันหน่อยดีไหมคะว่า อุ๊ย ในทางการเมืองอ่ะมีชงกันด้วยเหรอ คือทางกรุงเทพธุรกิจนะคะ เขา มีบทความเนาะเรื่อง ก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยในปีหน้าปีมะโรงหรือว่าปีงูใหญ่เนี่ยใครปีชง น่าสนใจเหมือนกันนะคะทุกคน โดยในปี 2567 เนี่ยตรงกับปีนักษัตรก็คือปีมะโรงหรือว่างูใหญ่ บางคนก็บอกว่าเป็นปีมังกรทอง แต่ขึ้นชื่อว่างูค่ะทุกคนก็ต้องระวังพิษร้ายเด้อ ทีนี้พอไปส่องไทม์ไลน์การเมืองในปีมะโรงเนี่ยนะคะก็จะพบว่า สมกับเป็นปีงูใหญ่จริงๆจ้าเพราะว่ามีแต่งานใหญ่ค่ะทุกคนแถมแต่ละงานนี่ก็เต็มไปด้วยพิษร้ายทั้งนั้นเลยนะจ๊ะโดยวาระการเมืองเนี่ยต้องบอกว่าแน่นเอียดเลยนะคะแล้วก็แบบเดือดพล่านปุดๆๆเลยจ้ะตั้งแต่เปิดศักราชมาเลยจ้า หลังจากหยุดยาว4วันก็คือ30 31 1 2 มกราเนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มบรรเลงกันทันทีเลยค่ะ 3-4 มกราคมเนี่ยนะคะก็จะประชุมสภาเพื่อพิจารณาร่างพรบงบปี 67 17 มกราค่ะ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนัดวินิจฉัยคดีของคุณศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยนะคะ ตามมาด้วย 24 มกราศาลรัฐธรรมนูญนัดวินิจฉัยคดีการถือครองหุ้น ITV ของคุณพิธา ปลายมกราต่อต้นกุมภานะคะจริงๆแอนจำวันได้ก็คือวันที่ 31 มกราที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนัดวินิจฉัยคดีพรรคก้าวไกลกระทำการเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือไม่ จากกรณีเสนอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นนโยบายหาเสียง ซึ่งคดีนี้เนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้จบที่การยุบพรรคนะคะเพราะว่า คำร้องตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 เนี่ยให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งแค่หยุดการกระทำที่เข้าข่ายล้มล้างการปกครองนั้นแต่การรุกฆาตพรรคก้าวไกลจะยังไม่จบ เพราะมีการยื่นคำร้องยุบพรรคต่อกกต.รอไว้แล้ว เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในเดือนหน้าที่จะถึงนี้เนี่ยมีถึง3เรื่องเลยทีเดียวนะคะที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีการวินิจฉัยออกมา ทีนี้กับกรณีเรื่องของการจะยุบหรือไม่ยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยนะคะบทความนี้เขาบอกว่าก่อนสงกรานต์หรือว่าเมษาเนี่ย คาดว่าคดียุบพรรคก้าวไกลจะเห็นหน้าเห็นหลัง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย สิ่งที่อาจจะอ่านเจาะต่อไปนี้ก็คือมันจะไม่เกิดเลยนะคะถ้าศาลชี้ว่า ไม่เข้าข่ายการกระทำที่เป็นการล้มล้างการปกครองเนาะ แต่สมมุติก็แล้วกันสมมุติว่าเกิดศาลชี้ว่าเข้าข่ายแล้วก็มีคนไปร้องยุบพรรคต่อเนี่ยนะคะ ถ้ายุบ จะเกิดปรากฏการณ์อะไรสสก้าวไกลผึ้งแตกรังหรือไม่ ถ้าเกิดผึ้งแตกรังจะไปสู่พรรคใดถ้าเป็นพรรครัฐบาลจะมากพอที่จะส่งผลสะเทือนถึงโควต้ารัฐมนตรีหรือไม่นี่ก็คือสิ่งที่ต้องดูกันเป็นช็อตช็อตเป็นตอนๆไปนะคะทุกคน ถ้ายุบ จะเกิดกระแสความไม่พอใจจนมีการปลุกม็อบหรือไม่ อย่าลืมนะคะว่า เรื่องที่เป็นเหมือนเรื่องร้อนที่รอจับตาอยู่ก็คือกรณีของอดีตนายกทักษิณเนาะจะมีการใช้ระเบียบราชทัณฑ์ปล่อยตัวออกมาก่อนที่จะครบกำหนดพักโทษในเดือนกุมภาพันธ์ไหมเหล่านี้ มันก็เป็นตัวจุดอารมณ์ได้เหมือนกันนะแล้วก็อย่าลืมว่ากรณีของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ที่มีการพูดถึงว่าก็อาจจะกลับมาที่เมืองไทยโดยใช้กระบวนการขั้นตอนเดียวกันเหล่านี้จะเป็นการจุดอารมณ์ของสังคมไหมและถ้าเอาเรื่องยุบพรรคก้าวไกลมาอีกมันก็จะยิ่งสร้างความร้อนแรงไหมอ่ะนี่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือเรื่องที่ อาจจะเกิดหรือไม่เกิด ในปีที่จะถึงนี้นี่แหละนะคะ โดยเฉพาะนี่เลยโอ้โหนี่แอนยังไม่ได้อ่านนะแต่แอนคิดไปเองก็คือตรงกับเขาเลยก็คือ ประเด็นที่ไม่พอใจเรื่องอื่นอยู่แล้วกรณีชั้น14อาจจะทำให้ม็อบจุดติดหรือไม่ ทีนี้เขาบอกว่า มกราถึงเมษาเนี่ยนะคะเกมสภาเนี่ยจะดุเดือดก็คือฝ่ายค้านเขายื่นอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติเนี่ยได้1ครั้งแล้วก็อภิปรายไม่ไว้วางใจหรือที่เราเรียกกันว่าศึกซักฟอกเนี่ยได้อีก1ครั้งนะคะ แล้วก็ยื่นกระทู้ได้ทุกสัปดาห์กระบวนการตรวจสอบรัฐบาลและนายกเศรษฐาเนี่ยจะเข้มข้นขึ้น ทีนี้ไปดูในช่วงของพฤษภาคมนะคะที่สวชุดปัจจุบันเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นชุดคสช.ก็ได้นะ หรือร่างทรงคสช.ก็ได้นะ จะหมดวาระนะคะ ในเดือนนี้นี่แหละ จากนั้นก็จะมีการประกาศพระราชกฤษฎีกาเพื่อเลือกสวชุดใหม่จากตัวแทนกลุ่มอาชีพต่างๆเป็นการเลือกตั้งทางอ้อมนะคะก็คือเลือกกันเองนะ จำนวน200คน เลือกกันเองคือหมายถึงในกลุ่มอาชีพนะคะที่เขาเข้ามาเขาก็จะเลือกกันเองมันเรียกว่าเป็นการเลือกตั้งทางอ้อมก็คือคสช.ไม่ได้จิ้มเหมือนในชุดที่แล้วนะคะ ทีนี้ การเลือกสวชุดใหม่ที่จะเกิดขึ้นราวๆเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมเนี่ย จะเป็นดัชนีชี้วัดการเมืองไทยระดับหนึ่งนะคะว่า ฝ่ายค้านที่นำโดยก้าวไกลกับพรรครัฐบาลที่นำโดยเพื่อไทยพรรคไหนมีอิทธิพลต่อประชาชนมากกว่ากันพฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะหลังสวชุดปัจจุบันหมดวาระหรือว่ามีสวชุดใหม่แล้วเนี่ย น่าจะมีการปรับครม.ครั้งใหญ่ ที่มีคนบอกจะมีการปรับครม.กันนะคะแอนเห็นบทความอยู่แวบๆเนี่ย ก็คือหลังพฤษภาคมนะหลังจากมีสวแล้วก็คือจะมีการปรับครม.กันนะคะจากที่การคาดการณ์นี้นะ เพื่อกระชับอำนาจฝ่ายการเมืองและอาจเปลี่ยนตัวนายกด้วย หากมีอุบัติเหตุด้านนโยบายหรือที่เรียกว่า worst case scenario เนี่ยนะคะ ขีดเส้นใต้ตรง หากมีอุบัติเหตุด้านนโยบายแปลว่าแอนขอเดาเลยนะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ เงิน Digital Wallet 10,000 บาทนั่นแหละ เช่น ที่พูดถึงกันเยอะๆก็คือ ถ้าไม่ผ่านการพิจารณาของสภา ซึ่งแอนคิดว่า มันจะไม่ผ่านได้ยังไงเนี่ยคือสมมุติว่าเราผ่าน กฤษฎีกามาได้แล้วเข้าไปสู่สภาแล้วเนี่ยนะคะเสียงแน่นปึกขนาดนั้นน่ะมันจะไม่ผ่านได้ยังไงนึกออกไหม เว้นซะแต่ว่าถ้าจะไม่ผ่านนะในมุมแอนก็คือศาลรัฐธรรมนูญหรือองค์กรอิสระใดๆก็แล้วแต่ที่จะทำให้เรื่องนี้มันไม่ผ่าน ทีนี้ก็จะต้องไปดูว่าถ้าเป็นที่เหล่าองค์กรอิสระทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยจะส่งผลกระทบอะไรต่อ ตำแหน่งนายกไหม กับนโยบาย Digital Wallet ซึ่ง ถ้าเป็นผลก็จะเข้าสู่ตรงนี้นี่แหละว่ามันก็คงต้องเปลี่ยนนะ แต่ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คุณเศรษฐาก็อยู่ต่อไปนะคะ ทีนี้ในบทความนี้เขาบอกว่า ตลอดปี 67 ก็คือตลอดปีหน้าเนี่ยนะคะ น่าจะมีการทำประชามติในประเด็นรัฐธรรมนูญอย่างน้อยเนี่ย1ครั้ง คาดว่าจะมีการรณรงค์กันครั้งใหญ่และเผชิญหน้ากันเหมือนหาเสียงแย่งชิงเสียงชิงฐานคะแนนโดยเฉพาะหากมีประเด็นที่ก้าวไกลกับเพื่อไทยเขาคิดต่างกันแล้วก็มีจุดยืนตรงข้ามตลอดปีหน้าอาจจะมีการเลือกตั้งสสรมายกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะผลของการเลือกตั้งรวมถึงผลประชามติเนี่ยจะเป็นดัชนีชี้วัดความนิยมทางการเมืองค่ะ ว่าฝ่ายใดมีภาษีดีกว่ากันโดยเฉพาะคู่แข่งสำคัญอย่างก้าวไกลกับเพื่อไทย สรุปสถานการณ์ที่อาจเป็นปีชงของก้าวไกลนะคะมีเรื่องอะไรบ้างก็คือ เสี่ยงโดนยุบพรรคหากโดนยุบก็อาจแพ้แตกครั้งนี้นี่เห็นว่าจะแตกหนักกว่าตอนยุบอนาคตใหม่ด้วยนะเพราะว่าพรรคใหญ่เนี่ยเตรียมการรุมถึงเอาไว้แล้ว ถ้าไม่รอดคดี112บาดแผลนี้ก็จะติดตัวกับก้าวไกลไปตลอดไม่ว่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นพรรคอะไร จะสูญเสียบุคลากรทางการเมืองแถว2ไปอีกก็ต้องดันแถว3ขึ้นมาแทน นี่คือเหตุการณ์ปีชงเหตุการณ์ชงของก้าวไกลที่อาจจะเกิดขึ้นนะ ทีนี้มาดูสถานการณ์ที่อาจเป็นปีชงของเพื่อไทยบ้าง หากเศรษฐกิจไม่ฟื้นหรือดิ่งหนักลงไปอีกตามสถานการณ์โลกที่เศรษฐกิจถดถอยเพื่อไทยก็จะเสี่ยงเสียคะแนนนิยมเสียความเชื่อมั่นหากโครงการ Digital Wallet ติดปัญหาทางเทคนิคไปต่อไม่ได้หรือไม่ตรงปกก็จะโดนโจมตีหนักอีกยกหนึ่งหากค่าแรงขึ้นไม่ได้ตามที่ตั้งใจนะคะเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ย ก็ไม่ได้ตามที่ตั้งใจแล้วหนึ่งเนาะเพราะหวังอยากจะให้ไปถึง400แต่ว่าเขาก็ยืนตามมาแล้วอะยืนยันมติเดิมมันไม่ถึง400แล้วคุณพิพัฒน์ก็พูดทำนองว่าเดี๋ยวปีหน้าอาจจะมีชงขึ้น2รอบอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องดูว่าค่าแรงเนี่ย จะได้ตามที่ตั้งใจหรือตามที่ประกาศไหมนะถ้าไม่ได้มันก็จะเริ่มกลายเป็นปัญหาของเพื่อไทยนะคะทั้งถูกวิจารณ์แล้วก็มีปัญหาในพรรคร่วมรัฐบาลเพราะเนี่ยจะไปขัดกับภูมิใจไทยโดยเฉพาะคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีแรงงานขุนพลภูมิใจไทยกรณีอดีตนายกทักษิณนอนนานชั้น 14 จะจุดติดเป็นกระแสในวงกว้างหรือมีม็อบต้านหรือไม่อันนี้ก็ต้องจับตาอีกซึ่งเรื่องนี้ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะกระทบกับภาพลักษณ์ของเพื่อไทยแน่นอนขณะที่การพ้นโทษของอดีตนายกทักษิณหรือการได้ออกมาอยู่บ้านแบบพักโทษมีบทบาททางการเมืองได้จะส่งผลทั้งแง่ลบและแง่บวกกับรัฐบาลเพื่อไทยรวมถึงนายกเศรษฐาที่ยังคาดเดายากนะคะว่าลบหรือบวกจะมากกว่ากันแต่แน่นอนว่าศูนย์กลางอำนาจเนี่ยจะย้ายจากนายกเศรษฐาไปที่อดีตนายกทักษิณแบบถาวรเพราะฉะนั้นปีชงของเพื่อไทยน่าจะส่งผลร้ายเบากว่าของก้าวไกลจากบทความนี้นะคะเพราะก้าวไกลมีโอกาสถึงถูกยุบพรรคและถูกย่อยสลายพรรคหนักกว่าครั้งอนาคตใหม่แต่ทั้งหมดทั้งมวลค่ะ อันนี้เขาวิเคราะห์จากการว่า ถ้าถูกยุบ มันจะหนักกว่า แต่ต้องถามต่อว่า ทำไมถึงจะต้องยุบยุบแล้วได้อะไรยุบแล้วดีหรือเสียกว่ากันนะ ซึ่งแอนก็เชื่อเหมือนคุณจตุพรนะที่คุณจตุพรได้วิเคราะห์ว่ายิ่งเป็นการไปเติมปุ๋ยนะให้กับเขาอะค่ะ ก็เห็นแล้วอะว่าเคยทำกับเขาแล้วผลออกมามันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นคิดแบบเดิมทำแบบเดิมแล้วจะหวังว่าได้ผลแบบใหม่นะ มันไม่ได้ หรือถ้าคิดว่าได้ก็ลองดูก็ได้นะคะ